7852 ค่ะ ตัวนี้เป็นงานมินิบอลลูนนะคะ ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่งค่ะนะคะ ฐาน 6.5 ความสูงค่ะอยู่ที่ 5 นิ้วเต็มค่ะ แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ 3 นิ้วเต็ม สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ไซส์แบบไซส์สั้นไซส์กลางได้ คู่กับโทรศัพท์มือถืออีก 1 อัน คุณพี่กัญญาให้ดูช่องใช้งานภายในก่อน 1 คือสายคล้องมือแบบนี้เนาะ 2 คือกัญญามีสายสะพาย cross body ให้ด้วยนะคะ กระเป๋าตังค์5นิ้วครึ่งใส่ลงไปความ เต็มจะลักษณะประมาณนี้ ใส่โทรศัพท์มือถือให้ดูอีก1เครื่อง นะคะ 7852 ค่ะ งานมินิบอลลูนนะคะ 890 บาทเท่านั้นค่ะ สีพร้อมส่งค่ะคุณพี่ สีที่ 1 ที่กัญญาสะพายคือสีดำ สีที่ 2 ค่ะคุณพี่ตัวนี้คือมิลาโนนะคะ มิลาโน ถัดไปค่ะ สีส้มสดค่ะ ส้ม ส้มก็หมดไปสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะคะ รอบนี้กลับมาแล้วเรียบร้อย สีมิ้นท์ค่ะ สีมิ้นท์ ตามด้วยสีแดงค่ะ แดง ถัดไปค่ะ สีชมพูค่ะ ชมพู สีทะเลค่ะ สีทะเลค่ะ ตามด้วยสีม่วงค่ะ ม่วงค่ะ สีถัดไปค่ะ สีเขียวบอสตัน ตามด้วยสีน้ำตาลค่ะ และสุดท้ายค่ะ คือสีกากีค่ะ คุณพี่